ครับสวัสดีครับ ครับคุณน้าชื่ออะไรนะครับ
นงนภัสดาสมกุลจ้ะ
ครับคุณน้ามาจากที่ไหนจังหวัดอะไร
อยู่ที่ภูเก็ตนี่แหละค่ะอยู่ที่กะตะนะคะหาดกะตะค่ะ
ครับ อาการที่คุณน้ามาเป็นอะไรมานะครับ
ก็คือเราจะปวดที่สะบักนะคะแล้วก็มันจะชาลงมาที่แขนนะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยมือนี่จะชาทั้งห้านิ้วเลยนะคะ
ครับ ครับ
มือนี่ชาทั้งห้านิ้วเราต้องพยายามเอาเข้าข้างฝา เข้าข้างฝาเพื่อที่จะให้มันคลายนะคะ
ครับ คือใช้ในการกายภาพบำบัดตัวเองอยู่แล้วก็คือยืดเนาะคลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นมานานหรือยังครับอาการนี้
อาการนี้เป็นมานานแล้วค่ะ
เป็นมานานแล้วนะครับ
ก็ จะเป็นปีแล้วล่ะค่ะ
จะเป็นปีแล้วเนาะ
ค่ะ
อาชีพทำอะไรนะครับ
ขายปลาหมึกบดค่ะ
อ๋อเป็นคนแม่ค้าเนาะครับค้าขายเนาะ
ค่ะ
ลักษณะในการขายปลาหมึกบดของคุณน้านี้ก็คือ นั่งรถหรือว่าหาบครับ
เราใช้พ่วงข้างแต่ว่าเราจะใช้มือข้างเดียวในการปั่น
อ๋อ ครับ
จะทำงานอยู่ข้างเดียวนะคะ
อ๋อครับแล้วก่อนหน้านี้เคยไปทำการแก้อาการแบบไหนมาแล้วมั่งครับ
ถามว่าแก้อาการแบบไหนคือเราไม่ได้แก้อาการแต่
ในการรักษาครับ
ในการรักษาก็คือว่าเราก็แค่ไปนวดผ่อนคลายเฉยๆค่ะ
ครับแล้วก็คุณน้าเองก็ มีความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็ไขมันในเลือดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่มีอยู่เนาะแล้วก็ได้มาหนึ่งครั้งเดี๋ยวจะถามอาการนะครับหลังจากที่ได้มาได้ทำการคลายอาการไปในครั้งแรกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาการที่มีอยู่ตอนนี้ ยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่นิดหน่อยค่ะ
ครับการชาใช่ไหม
ยังไม่ได้ ใช่ค่ะ
ครับยังมีอยู่นิดหน่อยแล้วเนาะในครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
นี่ครับนี่เป็นเคสกรณีอีกท่านหนึ่งนะครับของคุณน้าท่านนี้นะครับในการค้าขายเนาะก็จะมีอาการก็น่าจะเป็นในส่วนของ กลุ่มพังผืดนะครับ กดทับนะครับดูแล้วก็คือทำให้มัดกล้ามเนื้อขยายตัวและกดทับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับคุณน้าเขาเดินทางมานะครับ มาในครั้งที่สองนะครับ แล้วแต่ เคสนะครับแล้วแต่กรณีนะครับเพราะว่าบางท่านมาร่างกายสมดุลยภาพไม่เหมือนกันนะครับ ที่จะดีได้หายได้ต้องอยู่กับ ตัวผู้มาทำการแก้อาการเท่านั้นนะครับถึงจะทราบได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับขอบคุณครับ